สวัสดีครับ
มาแล้วบอก
สวัสดี เอฟ ซี
บ้านเพิ่นเขา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เบิร์ดสุภูสุคนนะครับ
ผมว่าผมว่าสิถามผมว่าสิว่าอยู่ว่า ว่าเป็นช่องสาวดีเจสาวตรงนี้มัน
ช่องสาวน้ำยืนครับ ช่องสาวน้ำยืน
เพิ่นมาว่าเพิ่นนี่ครับ
เพิ่นมาอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นตอนนี้กำลังกินต้มปลาอยู่บ้านหน้าหน้าเลี่ยงหรือหน้าเรื่อง อยู่บ้านน้องชาย โชคชัยศิลาลักษ์ นักแต่งเพลงนักเขียนเพลง สิฮิน้องบออืม เออสิฮิน้องบอแล้วก็หลาย ๆ เพลงดังนะครับ นี่อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละออกไปตรงไปเลยเออตรงข้ามกันเลยครับกำลังพักกำลังต้มปลากินกันอยู่ <laughs> เป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ถามชื่อพ่อเพื่อนว่าชื่อหยังนะครับอืม
เมื่อว่าไงคำผ่านกับสิมาบ่
เฮ้
ไปคำผ่าน
บ่ฮู้คือกันต้องรอรุ่น <laughs> บ่
รถหกสิบล้อว่า ว่า
รถหกสิบล้อบ่
องค์อิงบอกเลขอยู่ว่าพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงนะครับ อยู่บ้านสามัคคีนะครับบ้านสามัคคีโรงเรียนสามัคคีสำราญวิทย์ นะครับตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้นะครับ อยู่สนามโรงเรียนเด้อนะครับ จริง ๆ เป็นเป็นงานวัดแม่นบ่พ่อเป็นเป็นงานหยังครับนี่เป็นงาน
เป็นงานฉลองศาลา
ฉลองศาลาการเรียน
อ๋อ
แล้วก็เป็นการยกช่อฟ้าอุปไตยไปเสกเลย
ปีพุ่นแล้วครับก่อน โควิดพุ่นอ่ะ
อืม โอ้
สี่ปี
เป็นงานฉลอง
หมอลำของบ่ได้แสดงจักเที่ย
แต่ยกช่อฟ้านี่ยกไปแล้วบ่
ยกแล้วครับ
ยกไปแล้วค่ะ
เหลือแค่เหลือแค่ฉลอง
อ๋อ เหลือแต่ฉลองอย่างเดียวอ๋อฉลองศาลาการประเรียนนะครับ ของของวัดชื่อวัด
สว่างสามัคคี
อ๋อชื่อวัดสว่างสามัคคีเนาะแต่ว่าในวัดนี่ก็อาจจะคับแคบ ก็เลยเอามาลงโรงเรียน ซึ่งก็อยู่คนละฟากถนนกันแค่นี้ ติดกันซ้ำว่าติดกันเนาะ
แต่ว่าอาบ
ว่าเบิ่งเบิ่งกระแสของว่าล่ำแล้วมัน
ย้ำอาบน้ำมันยากจักหน่อยเนาะ
มันมันต้องมาลงนี่อะลงหันบ่ได้
โอ้มันต้องลง มองใดก็เต็ม เมื่อ
แต่รถก็เต็มแล้วค่ะ
เมื่อคืนอยู่ เมื่อคืนอยู่บัวขาวนั่น
สามขา
มันที่แคบ ที่โตนคน
นั่นล่ะแม่ค้านว่า
ครับ ที่โตนคน
เขา
เอาแนวนี้ล่ะ
ป้ายมาติด
เอาแนวนี้แล้วมันจังม่วนเนาะ <laughs> แต่ว่าเห็นเห็น พ่อพ่ออย่างครับ
พ่อวีระครับ
พ่อวีระเนาะคุณพ่ออย่างครับนั่น
สำรองครับ
อ๋อครับ แล้วก็ อ่าพี่น้องทั้งบ้านสามัคคีนี่ เบิดสู่ผู้คนเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้
มีแต่แม่ครัวนะครับ
โอ้มีมีแม่ครัวเมื่อแรงเป็นงานเก็บบัตรเนาะพ่อเนาะ
เก็บบัตรการประตู
บัตรผ่านประตูหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าที่เห็นมาหลายๆนี่ มันรุ่นเด้บัตรนี่ รุ่นอย่างพ่อ
รุ่นสังกะสีคือว่า
รุ่นสังกะสี รุ่นก็รุ่นเล่อีกเนาะ โอ้
หมอลำนี่คือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมาแล้ว
หมอลำน่ะมาแต่เศร้าละละเนาะ
หมอลำนี่คิดว่าชีวิตแตก
วิกแตกเดี๋ยวก็รู้มาแรงพิสูจน์กันเนาะแต่ว่าที่รุ่นตอนนี้ก็คือว่า สังกะสีสิมาท่านบ่ <laughs>
ที่เท่านั้นเนี่ย
สังกะสีแตกตอนนี้
โอ้ สังกะสีบ่มีทีละมันบ่ทันแตก <laughs> ปกติ
อ้ำเลยมัน
ครับพ่อปกติเฮาก็จ้างพร้อมวงได้สังกะสี
แม่นครับ ที่กินกับสัญญากันนำกันได้กับหมอลำ
อืม
หมอลำมันก็จัดให้แต่ว่านี่เพิ่นว่ามันลืมมันหล่นเนาะ
ครับ เออ ครับ
ไปโทรเช็คเบิ่งมาลืมมันลืมกันโอ้ยหากันบุญกันแล้ว
อ๋อเฮาก็เลยฮู้ล่วงหน้าแล้วแม่นบ่เฮาก็เลยเลยเลยได้สังกะสีอยู่
อันพอยศนอนอยู่ก็ได้ไปปลุกเก่าไปปลุกเป็นมา
โอ้
บอกโตโตคุยโตเกีย
ครับมาคุยเรื่องสังกะสีแม่นบ่
แม่นแล้วก็
เฮาก็เลยไปได้อยู่ร้อยเอ็ดบ่ ก็ได้ตอนใดล่ะพ่อ
โอ้ยร้อนบ่ายสามนี่เนาะบ่ายสี่นี่เนาะ
ได้ไปสามไปสี่
บ่ายสามบ่ายสี่นี่แต่ว่ามันรุ่นจนใจสิขาดไปแล้ว
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังออกมาแล้วเนาะ
ครับออกมาแล้ว
ท่านอยู่เนาะพ่อเนาะ
ท่านอยู่ขาดบ่ายสาม
ท่านบ่ท่านก็ต้องลุ้นแล้วเนาะสะพอเพิ่นมาอุ้ยพี่น้องไทบ้านมา <laughs> พุ่นก็แม่นบ่กรรมการบ้านกรรมการหมู่บ้านแม่นหมดเลยมาลุ้นกันขนาดเลยเอาเออ รุ่น ปันรุ่นเลขพุ่นละมื้อนี้ รุ่นว่าสังกะสีสิมาตั้งท่านบ่นะครับนี่
เนาะบัตรก็ไปขายแล้ว
เออ โอ้บัตรขายล่วงหน้าแล้วแม่นบ่นี่
ครับบัตร
มีจับหางบัตรอยู่บ่นี่ครับ
บอครับ
โอ้บ่มีเนาะปกติเห็นเขาขายบัตรแข็งนี่ก็สิมีการจับ
ขายบัตรแข็งนี่ขายบัตรแข็งบัตรละร้อยครับ
บัตรละร้อยบ่โอ้ แต่ว่าทั้งอื่น
โอ้ยแต่เรามีแนวร่ำก็เทียบจังไหนดอกบัด
แต่ว่าทั้ง
ไม่เพิ่นแนะนำที่แล้วเพิ่นว่าให้ขายร้อยสี่สิบคนแล้ว
<laughs> ร้อยสี่สิบ
หน้าห้าน หน้างาน
แต่ว่าอยู่รัตนบุรีขายร้อยสี่สิบเขามีมวยพร้อมนั่นเก็บได้ล้านกว่าบาท
สี่สิบ สบายเลย
อยู่รัตนบุรีสุรินทร์นะเมื่อวันที่สิบสามพอดี
ทางผมก็เบิ่งอยู่
นะครับแต่บ้านเฮาก็สิม่วนอยู่หรอกมักม่วนอยู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งวงบักหลาย
เป็นเป็นบ้านใหญ่
ทุกคลิปเลย วงแตก
มีมีจากหลังคาเลื่อนครับเฉพาะบ้านเฮานี่
มันร้อยกว่านี่ครับ
ร้อยกว่าอ๋อ อีกอย่างลูกหลานกับพ่อในกากรุงเทพหรอกมั้งถ้าเบิ่งหมอลำกันเนาะ
ทาเบิ่งแหละครับมันไก่สิกลับก็ต้องทาใช่กันล่ะ
คือมื้ออื่นก็กลับละ
เนาะเบิ่งเบิ่งหมอลำแล้วก็กลับเนาะกรุงเทพเนาะลูกหลานก็ได้รับรองว่าหลายแน่นอนมา
เบิ่งก็กลับ
งานลูกหลานนี่จ้างสาวน้อยก็ได้
แรกเนาะนะครับ เฮ้
งานลูกหลานนี่จ้าง
โอ้ย้อนลูกหลาน
ยกมือแล้ว
จ้างคาปีก็จ้างเพราะว่า
เออ
ระบุเลยขนาดเดียวเลยสาวน้อยเพชรแพงตอนจ้างอ่ะ
ช่วงนั้นแอนอรดีเนาะ
โอ้
ช่วงนั้นแอนอรดีกำลังดังๆเนาะช่วงนั้นเนาะ
ครับ อืมอืมอืม
พ่อแอนอรดีบูบลงไปเนี่ยโอ้ยบาดนี่ขึ้นยากหลายซะแล้ว
พอดีได้อุ๋งอิ๋งมา
บาดนี่พอดีเลยวิ่งมานี่พุ่งขึ้นค่ายก็แอนอรดี
แห้งคักบ่พ่อฮึ
ยิงค่ะก็เอ็น
เอ๊ะฮักกว่าแอนเนี่ยครับ
คักเลยบ่
ครับกระแสหลายกว่าแอน
เห็นอยู่บ่
อุ้งอิง
พ่อเห็นอยู่บ่เห็นตามคลิปตามหยังอยู่บ่
เห็นครับเบิ่งเรื่อยๆไปครับติดตาม
ได้ได้แสดงได้เบิ่งแสดงสดจักเทื่อบ่พ่อ
บอครับท่านได้เบิ่ง
อืม
บางหันว่าสิไปอยู่อยู่บ้าน
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ค่ะ
เบิ่งแต่ในคลิป
โอ้เบิ่งแต่ในคลิป เออโดยเฉพาะเอื้อยนี่เมื่อคืนว่าบ่ได้นอนว่าซั่น
ตามทุกซอก
เพิ่นซุมื้อนี้เขาเจ้า
บ่บ่
อ๋อ
ติดตาม
ได้เบิ่งตัวจริงจักเทื่อค่ะ
ติดตามตลอดเบิ่งทุก
โอ
ติดตามตลอด้นี่น้ำกันนี่แล้วก็แล่นมาหา
เบิ่งซุมื้อ
ในโทรศัพท์
กันนี่
โทรศัพท์ดินบ่
เบิ่งในโทรศัพท์
โอ
มีหยังมีแต่อุ๋งอิ๋งอยู่
อย่างเดีย้ว
นี่แต่เบิ่งตัวอุ๋งอิ๋ง
ในนี่
ตอน อุ๋งอิ๋งมาอยู่ใหม่ๆนั่น
เป็นตาฮัก
เบิ่งคลิปไปนำบ่แม่นนึ่งข้าวไปนำไห้ไปนำบ่ตะกี้
อุ้งอิงให้ก็ให้น้ำ
แม่นร้องเพลงนั่นแน่
ถ้าลังมือร้องก็บ่จบเอฟซีเป็นผู้ซอยร้องก็ให้น้ำบัดนี้ให้น้ำอุ้งอิงให้อีหลี
ไปให้น้ำนองเห็นหยัง
รู้ตน
ดูโดน
เขาถามมาเป็นหยังคือให้คือพ่อหน้าพ่อ
เออ
หูจักจนป่านนั่นเนาะ
เออ
เฮ็ด
โอ้
ให้น้ำอีหลีเบิ่งไปก็ให้ไป
โอ้ โอ้แห่งคักเนาะวัตนี้เนาะมาแรง
โอ้ยลูกก็ให้อีกแล้วเพราะว่านุ่มโจ
เอา เมื่อคืนนี่ปิดโทรศัพท์แล้วเด้บาสินอนลูกเลิกงานมาสี่ทุ่ม
เออ อืม
ปิดแล้วแล้วมาเปิดเบิ่งอีก <laughs> นอนบ่หลับ
แม่น้องติ๋มก็ให้บัดนี้ให้น้ำเพิ่นลูกสาวเพิ่นน่ะ
โทรศัพท์หอดเบิ่งๆพุ่นแล้ว
เออเสียบไว้มันสิเบิดแบตก็เสียบไว้บัดนี้ไปถอดมาอีก
เห็นบ่
นั่นนะโอ้ยตามทุกเหตุการณ์
เออมี
เจ้า
แต่
ท่าน
หญิง
องค์หญิง
ท่านกระแสอีหลีเนี่ยละโอ้พี่น้องบ้านเฮา
ต้องคักอีหลี
ลูกหลานก็ยกมือเอาเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
มาก ค่ะ
นะ
กันบ่เบิ่งซะสิมี
อืม ลูกหลานลูกหลานเฮาก็ยกมือเอาเนาะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
จ้ะ
แต่งตัวมาผิด นั่นเลย
เขาบ่เอาวง้ไหน
โอ ครับ
ไปประชุมอยู่วัดบ่เอาอันอื่นสิเอาสาวน้อยอย่างเดียว
โอ้ โอ้ครับครับ นี่แหละ
ลูกหลานไทยกรุงเทพ
สมใจและละมื้อนี้ได้เบิ่งสมใจ อ่าแสงสีเสียงอลังการแน่นอน แล้วก็ช่วงคอนเสิร์ตนี่ ถ้าเบิ่งลูกสาวเด้อถ้าเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ทำสัญญาช่วงสุดท้ายนี่พอดีเพิ่นเปิดวงพอดี
เออ
ที่บ้าน
บ้านใกล้เคียงเขาเจ้าว่าบ่บ่สอดแจ้งบ่เมื่อว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าบอกแล้ว
บ่สอดแจ้งบ่เมื่อเนาะ
เอาไอ้คนนี้เบิดเด้อครับมื้ออื่น
มาแรงนี่ ฮะ
คนนี้เบิดจังเลิกมื้ออื่น
อ่านปกตินี่ คนสิหนีเบิดนี่ก็ต่อเมื่อปิดเสียงปิดเครื่องเสียง เออครับพูดละผมเห็นแต่ละมองนั่นน่ะ
มืออยู่นี่ใกล้ๆเลยเนี่ยตรงเดียว
ขั้นบ่ปิดเครื่องเสียงบ่หนีคนนั่นน่ะเออขั้น เล่นอยู่นั่นก็อยู่นั่นล่ะคนก็ได้มองใดก็ดีเออ เสียสิรอพิสูจน์บ้านเฮามื้ออื่นนี่
ฝนนี่ซ้ำกัน
เออ
สิรอ
รุ่นฝนสิตก
เออ
ฝนสิตก
ฝนคือสิบ่มีปัญหาดอก แต่ว่ารุ่นสังกะสีนี่ก็
สังกะสีเป็นจริงอยู่หรอกค่ะสิฮอดแล้ว
ช่วงช่วงกำลังเติม
เออ
ปีนั้นจ้างนกน้อยตก
สังกะ
บ่เลยเรียนเลย
คืนคืน
บ่
น้อย
จนสอดเศร้าแหม
มันช่วงใดล่ะมันช่วงช่วงนี้อยู่บ่หรือคนละช่วง
ช่วงบุญไฟช่วงฝนตก
โอ้มันคนละช่วงแม่น
แม่นบ่
ช่วงมันเดือนมันเข้าเดือนหก
มันเข้าเดือนหกแล้วตอนนั้นเนาะเออ
บุญไฟพอดีนะพี่
เออมันบุญบั้งไฟมันก็
ลูกน้อยกำลังดังมาแห้งสำเร็จอย่างปีนั้น
เจ้าก็
เออ
มีบ้านนี้
บ่บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นให้กังเว้นแล้วก็จ่ายเต็มโอ้ยบ่ลำเขาเจ้าให้ว่าไปงานใดเขาเจ้าก็เว้า
อื ม อืม
ให้ได้คือว่าหนุนสามัคคีแม่ฝนตกบ่ได้เล่นเลยว่าซั่นนะแต่ว่าเงินรับเต็ม
<laughs> คุยกับบอสพุ่นละเนาะมันเป็นจังไดก็คุยกับบอสพุ่นละเอออ่ะบ่มีปัญหาดอกไม่มีปัญหาดอกบ้านเฮา
ใกล้นี่เราเฮ็ดเอง
อืม แต่ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ได้ล่ะ
การเป็นงานอยู่บ้านมันเป็นยังไง
ถือว่าเป็นบุญอยู่ได้ล่ะสาวน้อยปีนี้บ่ได้มี อ่าประเภท
ไม่
ลมประเภทฝนมาแผ่วพานเลยปีนี้ถือว่าเป็นบุญอยู่อ้ายครับเอา ขอบคุณหลายๆเฮ้ยบัตรนี้อ้าวแฮงคักบัตรนี้ บัตรร้อยเศร้าปูสาดอีกห้าสิบบาทแม่นบ่
ไว้ก็เอาอีก
ปูปูปูผืนใหญ่จักบาทอ้าย
มันก็สิบ่เพชรทิมบ่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้อยผู้สารคือว่า
โอ้ แหงคักบ่ตอนนี้
มันกินพื้นที่มั้
กินพื้นที่เด้อ
อันนี้มันว่าหยอกกัน
ขายร้อยช้านี่คือบัตรยืนเบิ่ง
นี่ก็เป็นกรรมการโอ้บัตรร้อยเศร้านี่บัตรยืนโอ้ โอ้ผู้ใหญ่บ้านวะครับนี่โอ้ขอบสวัสดีคร
ขายบัตรัล่วงหน้ายี่สิบ
บอืม
ร้อยหนึ่งคนบ่อยากซื้อเพิ่นจะไปซื้อหน้างาน
โอ
เออเพิ่นอยากซื้ออยากซื้อร้อยยี่สิบ
้ โอ้บัตร
ร้อยยี่สิบได้มาปูสายไปทาก็เอาอีกตัวนะ
โอ
ห้าสิบ้บาท
ขายขายล่วงหน้าขายร้อยหนึ่ง
ครับครับ
แต่ว่า ว่าอยากซื้อ
บ่อยากซื้อครับ
เอาเพิ่นก็ดีตัวเพิ่นอยากอุดหนุนเออเพิ่นอยากต่อยอดเนาะ
อยากต่อยอดเพิ่นอยากต่อยอดธรรมดาคือ ไอ้ต้นเงินก็อยากต่อยอดบ่ล่ะ
เอออีกเศร้า
ชวนมาต่อยอดอีกเช้านึง
อีกเศร้าเศร้าเศร้านี่ร้อยคนกับสองพันแม่นบ่ละพันคนกับสองหมื่นเห็นแล้ว
อยากต่อยอดเข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นอยากทำบุญนำ
บ้านเฮาดีได้ล่ะนี่ <laughs> แต่ว่าปูสาดนี่ที่ล่ะเนาะ <laughs> เว้าเล่นเนาะเว้าหยอกกันเนาะพ่อผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เอาก็บัตรยืนนั่นเด้บัตรยืน
อันนี้เว้าเล่นคือได้ครับเว้า ที่ว่าในในหัน โอ้บ่ไปดอก มีเงินร้อยยี่สิบบ่ได้เบิ่งดอกที่บาทค่าจาน
หยอกเป็นครับพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ หลังจากที่พากันลุ้นอยู่นะครับตั้งแต่สามโมงสี่โมงแรงละล่ะลุ้นเลขแล้วก็มาลุ้นสังกะสีบัดนี้เออแต่ก็บ่มีปัญหาละล่ะเดี๋ยวก็ฮอดเนาะนะครับอ่ะมาแรงนะครับพ่อกันนะครับโรงเรียนสามัคคีสำราญวิทย์นะครับพี่น้องก็เป็นตาหักหลาย นะครับจ้างไว้ห้าปีนะครับเป็นงานฉลอง ฉลองเอ่อศาลาเนาะศาลาการประเรียนของวัดนะครับแต่ว่าสถานที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับนี่ <laughs>
จ้างแต่ว่าจอเป็นผู้มาสักน้อยพุ่น
จนพญ สงกรานต์ตายป่าเนี่ยเว้ยก็จำได้เว้ย
โอ้ จ้างแต่บอโจเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อย <laughs> จังได้เบิ่งเนาะ เออเอาเอานี่นะครับมาแรงมาพอกัน นะครับอ่ะมวนๆน้ำกันเนาะมาแรงเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ